วันนี้นะครับอากาศเย็นนะฮะ หนาวมากเลย 8-9 องศา เราจะพาไปดู บริเวณพื้นที่ของไร่ผากำนันอดิศักดิ์นะครับ โซนนี้นะครับก็จะเป็น หน้าผา นะครับ จะเป็นหน้าผาแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น พื้นที่ป่าดงดิบเป็นเขตอุทยาน นะครับแล้วก็พระอาทิตย์ตกก็เป็นตะวันสีทองครับสวยมากเลย นะครับ ช่วงเช้าๆนะครับพระอาทิตย์ขึ้นก็ จะเห็นมุมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ มีต้นกันหันลมใหญ่ๆยาวๆนะครับ ซึ่งภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับสวยมากเลย แล้วก็ผมก็ได้ทำ แปลงสตรอเบอรี่นะครับ 50,000 ต้นนะครับในพื้นที่7 ไร่ นะครับก็ท่านที่อยากจะเข้ามาเก็บเองนะครับก็ติดต่อนะครับ ติดต่อเบอร์โทรนะครับที่ไร่ผากำนันนะครับไปเปิดในเฟซในเพจได้นะครับ ไร่ผากำนันอดิศักดิ์นะครับ ครับนักท่องเที่ยวที่ จะมาเก็บสตรอเบอรี่ในแปลงใหญ่ที่สุดของเขาค้อเนี่ยนะครับก็ สามารถติดต่อแล้วก็เข้ามาเก็บเองได้ในนี้เลยนะครับ ลานกลางเต็นท์เราเปิดแล้วนะครับ ค่าบริการนะครับก็ คนที่เอาเต็นท์มาเองนะครับก็คนละ150 บาท นะครับช่วยค่าน้ำค่าไฟนะครับ แล้วก็ใครที่จะมาใช้เต็นท์ที่นี่นะครับก็เต็นท์พร้อมเครื่องนอนครบชุดนะครับก็800 บาทนะครับ เต็นท์นึงก็นอนได้2 ถึง 4 คนเลยนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างครับพื้นที่กว้างมากนะครับเหมาะกับการกางเต็นท์มากเลยนะครับ เข้ามานะครับ ขึ้นมาที่บริเวณทุ่งกังหันลมนะครับ แล้วก็ ตรงเข้าไปที่ทางด่านของบริษัทกังหันลม นะครับ แล้วก็ โทรมาหาเรานะครับ เราจะเข้าไปรับมานะครับ โทรมาหาที่ไร่ผากำนันอดิศักดิ์นะครับ แล้วเราจะเข้าไปรับและเข้ามาข้างในนะครับ เราจะไปรับแล้วก็เอารถส่วนตัวเข้ามาได้นะครับนำรถส่วนตัวมาจอดข้างเต็นท์ได้เลยนะครับ ที่นี่ก็มีห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำมีไฟให้ เต็นท์เนี่ยนะฮะ ถ้ามาใช้เต็นท์ของเราเรากางให้นะครับ เต็นท์ละ800 บาท นะครับ มี ผ้าห่มมีเรียกว่า ชุดนอนครบชุดนะครับ เต็นท์ละ800 บาทนะครับ นอนได้ 2-4 คนช่วงนี้โอ้อากาศเย็นแล้วครับเนี่ยลมด้วยอากาศเย็นแล้วครับ ที่นี่เย็นมากนะครับ เช้านี้ก็9 กับ 12แล้วล่ะครับ